ชื่อนักการเมืองมุสลิมที่เห็นอยู่ในข่าวบ่อยๆเนี่ยไม่ใช่แค่ชื่อเพราะนะคะ แต่มีความหมายที่ลึกมากกว่านั้น เริ่มต้นที่คนแรกเลยนะคะ ท่านประธานสภาวันมูฮัมหมัดโนมัตทานะคะคำว่าวันเนี่ยจริงๆเป็นภาษามาลายูนะ เป็นคำขึ้นต้นชื่อของภาษามาลายูนั่นเองค่ะ ส่วนภาษาอาหรับจริงๆก็คือมูฮัมหมัดนะคะ แปลว่าผู้ที่ได้รับการสรรเสริญและยังเป็นชื่อของศาสดาคนสำคัญของศาสนาอิสลามอีกด้วยนะคะ ชื่อที่มีคนใช้เยอะที่สุดในโลกเลยนะคะสองค่ะ สสรอมฎอนปันจอนะคะ รอมฎอนเนี่ยเป็นชื่อเดือนสำคัญของอิสลามนะคะ ที่ทุกคนจะถือศีลอดเนาะ แต่หลายคนคงไม่รู้นะคะว่าคำว่ารอมฎอนจริงๆเนี่ยแปลว่าอะไรคำนี้นะคะ แปลว่าร้อนหรือว่าเผาไหม้นั่นเองค่ะ ผู้รู้หลายท่านนะคะ ก็ให้ความเห็นไว้ว่าเปรียบเสมือนกับความร้อนเนาะที่เผาไหม้บาปหรือว่าความต้องการของเราในเดือนนี้นั่นเอง คนที่สามค่ะ คุณฟูอาดี้พิสุวรรณหรือว่าลูกชายของดรสุรินทร์พิสุวรรณนั่นเองนะคะฟูอาดี้เนี่ยจริงๆก็คือมาจากฟูอาร์ตนะคะ แปลว่าหัวใจ เพราะฉะนั้นชื่อฟูอาดี้ก็เลยจะแปลว่าหัวใจหรือว่าจิตวิญญาณของฉันนั่นเอง ส่วนคนสุดท้ายนะคะ หลายคนน่าจะเคยเห็นนะคะ ท่านซาบีดานั่นเองนะคะ มีใครรู้บ้างเอ่ยว่าชื่อซาบีดาเนี่ยความหมายแปลว่าอะไร ใครรู้เนี่ยลองคอมเมนต์มานะคะ หรือถ้าใครอยากให้ครูพิวเฉลยชื่อนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้เอาไว้นะคะ ภาษาอาหรับง่ายๆสไตล์ครูพิวแล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ